สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 999 อินเตอร์ปั๊มนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0860761224 นะครับ มานำเสนอ mini booster ปั๊มนะครับ ภายใต้แบรนด์ Shimge นะครับ มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลนะครับ วัสดุผลิตจากวัสดุชั้นดีเกรด A นะครับ เรือนปั๊มทำจากสแตนเลสนะครับ ใบพัดจะเป็นระบบ 3 ใบพัดเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับ สำหรับปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับ พิเศษตรงที่มีหน้าปัดบอกสถานะการทำงานของปั๊มนะครับ มีระบบ oil sensor นะครับ จะบอกสถานะการทำงานในกรณีน้ำขาดปั๊มจะตัดการทำงานทันที ที่สำคัญปั๊มรุ่นนี้นะครับ จะมีเสียงภายในบ้านเงียบมาก จะเพิ่มแรงดันในท่อให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าต้องการแรงดันมาก ตัวนี้สามารถปรับเพิ่มแรงดันได้อัตโนมัตินะครับ รอบมอเตอร์จะปรับควบคุมโดยความดันแรงดันน้ำในท่อในปั๊มนะครับสำหรับบ้าน2ชั้นนะครับ มาพร้อม3ซีรีส์ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ ข้อมูลดีๆ 999 อินเตอร์ปั๊ม ขอบคุณมากครับ